ຮັລໂຫຼ สบายดีมาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่อง X2P เนาะซึ่งว่ามื้อนี้เนาะเราจะมาอยู่ในกับโจทย์ไส้แตก ซึ่งว่าจะมีเมนูใดๆที่เป็นไส้แตกเราจะพาไปเบิ่งกันว่ามีเมนูใดๆซึ่งว่าตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์กับอันน่ะทางร้านซาลาเปาไส้แตกแล้วเพิ่นว่าเป็นร้านเด็ดแล้วก็ร้านดังจะเป็นแนวใดไปซิมแล้วไปติดตามกัน จันเอาแล้วเนาะตอนนี้เราก็ได้แล้วซาลาเปาลาวาไส้แตกเนาะเพราะว่าพอดีว่าเป็นหยังจึงมานั่งอยู่วัดนี่นะเนื่องจากว่าเจ้าของร้านเพิ่นมานัดให้มารับเอาซาลาเปานี้อยู่หน้าวัดศรีสวาทเราก็เลยฉวยโอกาสมารีวิวกันอยู่ในวัดไปเลยเนาะโอเคเรามาลองกันเบิ่งเนาะนี่เลยหน้าตาเพิ่นจะเป็นแบบนี้พอดีทางร้านเพิ่นหั้นเราได้ออเดอร์เอาแล้วอันได้สองก้อนเนาะเรามาลองกินสองก้อนเบิ่งก่อนว่าจะเป็นแนวใดโอเคมาเริ่มกันเลยเอาเลยเนาะนี่ก็คือไส้ซาลาเปาลาวาใส่ไข่เค็มนาวาเนาะซึ่งว่าทางร้านเพิ่นน่ะจะมีนำกันอยู่ว่า3รสชาตินั่นก็คือ1แม่นไส้ไข่เค็มนาวา2แม่นไส้โกโก้นาวาแล้วก็ตัวที่3แม่นไส้หมูสับซึ่งว่าเราหั้นได้ไส้ไข่เค็มนาวาเนาะบ่รู้ว่าจะโฟกัสได้บ่โอเคเราลองมาชิมกันเลยว่าจะเป็นแนวใด ชิ้นหนึ่งเลย โอ้ น่าแซ่บอยู่ได้ นี่เลยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ลองเด้อคำใหญ่ๆคำเดียว เพราะอย่างได้เหรอเพราะว่าตอนนี้ยังเต็มปากยังกินปากเต็มคำ
แซ่บบ่ เข้า
แป้งของเพิ่นหั้นนะจะเป็นแบบว่า เหนียวๆมันให้ความเหนียวๆนุ่มๆแล้วไส้มัน จะมีรสเค็มน้อยหนึ่งแต่ว่าจะหอม แบบเป็นเนยรสเค็มอะนะ แล้วก็ มีความแบบว่าความเข้มข้นของไส้ได้ดี ลองมาชิมคำที่สองมึงเทื่อแบบว่า มีรสชาติแบบว่ามาใหม่อีกบ่ มันก็รสชาติเก่าหั่นแหละเนาะที่จริงนะโอเคลองมาชิมคำที่สองเพื่อแบบว่า ได้ความกลมกล่อมขึ้นอีก มันจะมีความแบบว่า มีกลิ่นของ ไข่เค็ม ผสมกับอันนั้นเนยแล้วก็ความเข้มข้นความข้นของไส้นะพอดีรวมๆแล้วก็ลงโตแซ่บๆพอดีโอ้อยากจะบอกว่า
บ่เชื่อ
มีหมู่ในชาวอันในทีม X2P เฮานี่แหละเนาะเพิ่นเป็นเซียนซาลาเปาก็เลยจะให้เพิ่นมาซีมเบิ่งมาฟันธงนำกันว่าจะแซ่บแท้หรือบ่เล่มา ซีมนำกัน
แท้บ่เนาะ อ้าวสบายดีเนาะสบายดี
อีหลี เอาสบายดีอย่างเป็นทางการ <laughs> โอเค
<laughs> ก็สิเป็น EP ที่เดียวก่อนที่เราได้มา
EP ที่3
ที่3เนาะที่เราสิได้มา
แม่นละที่3ที่ 3กับอันน่ะโจทย์ไส้แตกเอาเจ้าลองซีมเบิ่งว่าแบบมันสิแซ่บแท้บ่ต้องได้เบิ่งได้คนที่แบบว่าเซียนด้านการซีมซาลาเปามาทั่วนครหลวงเวียงจันทน์ให้เพิ่นมาฟันธงนำกัน
เข้ากองนำกัน กินมาเมื่อละกินมาเมื่อละ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่ลองเบิ่งก่อน ขอสัมผัสก่อนเนาะ
ขอสัมผัส
กินได้นี่ใส่ปากว่ะ
เอา เออสะดวกกินอะไร โยนขึ้นแล้วค่อยใส่ปากเลยก็ได้
<laughs> อ่ะเตรียมมา
เป็นแนวใดเนื้อสัมผัสแรก <laughs> มันคืออีหยัง ให้เวลาค่อยยำเนี่ย
บ่หวานหลาย แล้วก็
เอาจะให้มันหวานจังไหนมันเป็นไส้เค็ม ไข่เค็ม <laughs> เออไข่เค็มนาวา
ไข่เค็มเนาะมันละ แต่มันจะมีออกรสหวานน้อยนึงแล้วก็มีรสเค็มของไข่เค็ม
ของไข่เค็มตัดน้อยหนึ่ง
แล้วบวกแป้งที่มานุ่มค่อนข้างดี ถ้าเปรียบเทียบเคยกินมานี่ ค่อนข้างโอเคเลย
ให้จักคะแนนถ้าเต็ม5
4.5 เลย
โอ้
นะเพราะสาเหตุที่ให้เนื่องจากว่าซาลาเปาส่วนใหญ่ที่เรากินจะมักแข็งเนาะ
4.5 บ่ธรรมดา
แต่ว่าตัวนี้จะบ่แข็ง
ตัวนี้เนื้อแป้งมันแตกต่างจากตัวเก่าบ่จากตัวที่แบบเคยกินผ่านมานะ
แตกต่างเพราะว่าปกติซาลาเปาเย็นแล้วจะแข็ง
อันนี้กับ
แต่อันนี้บ่ปานใดจะบ่แข็งจะยังมีความนุ่มแล้วก็
โอเค
บ่แค่น้ำบ่แค่น้ำหลายแต่ถ้าเป็นของแบรนด์ของร้านอื่นที่เราเคยกินเนาะก็จะ
ต้องให้เพิ่นเซียนซาลาเปา
แข็งๆหน่อยหนึ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮาบ่ค่อยรู้เรื่องหยังหลายเฮารู้แต่ว่ากินไปแล้วเนื้อสัมผัสแป้งมันโอเคสำหรับเฮาแล้วนะแต่ว่า
มีอีกบ่
ร้านเพิ่นขายหมดแล้ว
เสียดายเนาะ
ถ้าอยากกินแล้วมื้อหน้าต้องได้ออเดอร์เราใหม่
ได้แท้เอามาทุกรสชาติแล้วเนาะ
แล้วเมนูต่อไปเฮาสิไปร้านใดดีไส้แตก ยังบ่ฮู้เทื่อแม่นบ่โอเคได้ลองกันว่าจะเป็นร้านไส้แตกร้านใดโอเคติดตามมาเลยบาย
แม่นเดี๋ยวเราไปลอง
เอาละเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านต่อไปแล้วนั่นก็คือร้านเครปไส้แตกซึ่งว่าร้านของเพิ่นมันจะอยู่ใน ห้างแซนชิฟซึ่งว่าอยู่แถวดอนหนุนเนาะวงเวียนดอนหนุนแถวตั้งเจริญจิตเลยโอเคเฮามาลองกันเบิ่งว่าร้านเพิ่นจะเป็นแนวใด โอเคขอสั่งแหน่มีแนวไหนแหน่เครปไส้แตกของเรา เขาขอสั่งเป็นใส่เค็มหนึ่งและใส่หวานหนึ่งได้บ่เอาแบบแล้วแต่เจ้าของร้านเฮ็ดให้เลยที่ว่าเป็นไส้แตกที่ว่ามันเป็น อหย่างที่มันนิยมอะนะ จ้าดาในที่สุดเราก็ได้แล้วเนาะเครปของเราเราสั่งอยู่นำกันอยู่สองอันเนาะก็คืออันที่หนึ่งนี่จะเป็นไส้เค็มเนาะมันก็จะมี detail ต่างๆ ไปเบิ่งอยู่ insert เอาก็ได้เด้อเบิ่งอยู่ insert เอาเลย โอเคเนาะตอนนี้เนาะเราก็กำลังจะมาซีมเบิ่งว่าแบบเขาจะซีมตัวใดก่อนดีเล่จะว่าเขาซีมตัวใดก่อนดีเอาใส่เค็มก่อนบ่เค็มแล้วก็จึงตัดด้วยของหวานโอเคเรามาลองซีมใส่เค็มกัน
เค็มก่อน
ใส่เค็มเนาะก็จะเป็นแบบนี้สีดำซาโค ซึ่งมาทางในก็จะมียำสาหร่ายมายองเนสปูอัดแล้วก็อีหยังแหละ หลายเติบ นี่เลยจะเป็นประมาณนี้ โอเค ลองมาซีมคำที่หนึ่งกัน
เป็นไงรสชาติ
ส้มๆเค็มๆสำหรับข่อยมันก็จะออกแบบ อยากออกเค็มๆหวานๆอยู่ เดี๋ยวลองซิมคำที่สองมึงเพื่อแบบว่า จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งรู้สึกว่า เนื้อแป้งมันหันโอเคเลย เนื้อแป้งมันแบบกรอบกรอบกำลังดีแล้วความหอมของชาโคก็พอดีแบบว่า ลงโตเลย แต่ว่าใส่มายองเนสรู้สึกว่าเพิ่นจะให้เฮาหลายไปน้อยหนึงมันก็เลยรู้สึกแบบว่า จะแบบว่าเค็มเกินไปหน้อยหนึงหั้นนะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็สำหรับไผที่แบบว่าบ่กินจาง แต่ว่าออกเป็นคนรสชาติที่กินรสจัดหั้นนะแม่นสามารถอันน่ะกินได้มันก็โอเค แต่ว่าสำหรับกี้เองแล้วแม่นอยากเค็มไปหน้อยนึง แต่ก็พอกินได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาลองเบิ่งบางเทื่อแบบว่ารสชาติอะเนาะแต่ละคนมันก็มักบ่คือกันซี้นะอยากเค็มไปนิดนึงเว้ยได้มาซีมึงดู
ได้เดี๋ยวเข้าไป
มันโอเคบ่ให้หมู่มาลองการันตีนำกันเนาะว่าแบบสำหรับเล่ซิมแล้วเล่จะเป็นแนวใด
อ่ะถือก่อนอันนี้รสเค็มแล้ว
แม่น
เดี๋ยวสิลองชิมว่าจะเป็นอะไรก็ได้อยู่แหละ
ได้นี่ได้จังได
หมายถึงว่ามันก็บ่ได้เค็มหลาย
มันก็บ่ได้เค็มหลายเกินไป แต่ก็ให้เฮาติแล้วหั้นนะอยากออกเค็มบ่
ก็ค่อนข้างไปรสจัดหน่อยนึง
สำหรับเล่แล้ว ค่อนข้างเป็นรสจัดหน่อยนึงเพราะว่าเราจะใส่มายองเนสหลายเกินไปหน่อยนึงเนาะ
แม่น จะออกรสจะส้มๆหน่อยนึงเนาะ
แต่ว่าถ้าบ่ให้เราใส่หน่อยกับมันก็บ่สมชื่อไส้แตกได้ค่ะสิเว้าไป <laughs> โอเค
ก็แม่นหั้นแหละ เนาะอยู่ไส้ทะลัก
อือฮึแต่ว่าลองมาซิมเบิ่งได้เนาะ
ลองมาชิมกันได้ก็โอเคเด้
ลองมาซิมเบิ่งได้
สำหรับผู้ใดที่มักรสจัดนี่ เหมาะ
เหมาะสมเลยเพราะว่า
แนะนำเลยแต่ถ้าผู้ใดมักรสจืดแดกอะ บอกเจ้าของร้านเพิ่นปรับลงก็ได้
เออ เออบางเทื่อแบบว่าเออให้แนะนำให้เจ้าของร้านปรับเนาะหรือบางเทื่ออาจจะเป็นแบบไส้หวานจังซี่นะ
อ่าแม่น
เออแล้วไส้หวานเขาก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเป็นแนวใดโอเค เราลองมาซิมไส้หวานเบิ่งเลยบ่
เออได้
โอเคเนาะนี่เลยไส้หวาน โอเคเราจะซิมไส้หวานแล้วนะ ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งนำกัน
เป็นจั่งใด
มันจะมีกลิ่นไข่ กลิ่นไข่ที่เราผสมกับแป้งอันนี้นะนี่นะมันโดดมาเลย แต่ว่าเนื้อแป้งมันโอเคได้มันกรอบ มันกรอบกำลังดีเลย ตัวนี้ผ่านตัวนี้ผ่าน
ตัวนี้กับตัวนี้เด้
โอ้ข้าเห็นเลือกว่ะ
มักตัวใดหลาย
ตัวนี้อ่ะรสหวานรสหวานเขาเป็นรส favorite นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหวานหวานกำลังดีเลย ลองชิมคำที่สองเบิ่งเชื่อแบบ ก็กินแฮมเบอร์เกอร์เลยเนาะ
<laughs>
อืม มันบ่หวานเกินไปแต่มันก็มีความหอมของฝอยทองหอมช็อกโกแลตแล้วก็พวก
อ๋อ
อันนี้เขาจะฮ้องหยังก็
ลูกเกดว่ะ
อืมตัวลูกเกดนี่แหละโอเคแต่ชิมบ่
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
ถ้าอยู่คิดว่าสิกินจนเบิด <laughs> สุดท้ายเราก็ได้กินเนาะคันว่าบ่ทั่วนี่เบิดแล้วเด้นี่ เอาเดี๋ยวสิลองซีเบิ่ง
จงไว้ให้อยู่ว่าบาปหมู่
สำหรับส่วนตัวของ เล่เองเนาะบ่ค่อยมักกินหวานปานใดเดี๋ยวจะลองซีเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ
อืม แม่นๆ ให้ feeling แบบ ทำหน้าให้มันมันๆสิ
ว่า
โอ้ยเฮ็ดหน้าให้มันมันๆดู
<laughs>
<laughs> มันอันนี้คือเจ็บอย่างจักอย่างเจ็บหัวใจเอาเศษโลโซก็มาเด้อ
อืม อืม มันบ่หวานหลายเด้มันจะหวาน
แม่นๆมันบ่หวานหลายสำหรับ
แต่ เออบ่หวาน
คนที่บ่กินหวานเนาะ แม่นบ่เห็นดีกับข้อยบ่โอเคสำหรับคนไผที่แบบบ่กินหวานหลายเกินไปนะตัวรสหวานน่ะตอบโจทย์เลยแต่ว่าถ้าให้เลือกเป็น
แม่น
favorite แม่นตัวใด
สำหรับ
สำหรับเพิ่นน่ะเออ
เอาตัวนี้ซะ
เอาเพิ่นมักตัวนี้ว่ะ <laughs> อ๋อโอเคเขามักต่างกันนะ
มักตัวนี้แต่ส่วนตัวเขาบ่มักกินหวานเนาะแต่ถ้ากินก็ตัวนี้แหละ
<laughs> โอเค อืมสำหรับกี้มันเลือกตัวนี้
ส่วนตัวกี้เนาะ
ตัวนี้โอเคสุดแต่ว่าตัวนี้อยากเค็มไปหน้อยนึงสำหรับกี้เด้อ
มาลองกันได้เนาะ
มาลองกันได้เคปไส้แตก
กับ โอเค
แต่ว่าไส้เฮานี่สิแตกบ่นั่นเฮาก็บ่ฮู้
เพราะว่ายังสิได้ไปจากห้าเนี่ย
<laughs> เฮาน่าเออว่ะเออเนาะเอาจังซี่ซะร้านต่อไป
แม่น
ไปแบบได้ยินมาว่ามีร้าน บัฟโฟบ่บัฟโฟไส้แตกเออโอเค
อยากรู้ว่ามันสิไส้แตกจั่งใดเนาะ
ร้านต่อไปแม่นแม่นมันสิไส้แตกบ่มันสิไส้แตกหรือเฮาสิไส้แตก <laughs> โอเคไปเนาะไปลองซิมบัฟโฟไส้แตกเบิ่งว่าจะเป็นแนวใดไปเลยจักหน่อยเนาะ
<laughs>
<laughs> จ้าดามาฮอดแล้วเนาะบัฟเฟิลของเฮาตัวนี้มันจะเป็นหาน่ะบัฟเฟิลของฮ้านน่ะนะอีหยังเกาะ
คาสโท คาโซนะคาโซคาโซ
<laughs> คาโซ เวลาคาโซบัฟเฟิลเนาะซึ่งว่าเฮาออเดอร์น้ำเพิ่นหั้นน่ะแม่นสามหน้าเนาะ
คาโซ แม่นละสามนะ
ก็มีหน้าอย่างใดก็หน้าวานิลา
วานิลา
ใบเตยแล้วก็ช็อกโกแลตซึ่งว่าร้านของเพิ่นมันจะบ่มีหน้าร้านแม่นบ่
ช็อกโกแลต แม่นละ แม่น
มันจะเพิ่นจะขายแบบว่าเป็น
สั่ง
สั่งออนไลน์เฮาออเดอร์เอาโอเคเฮามาลองซิมกันเบิ่งบ่ว่าเฮาสิเริ่มอยู่จากตัวใดดี
เลือก เอากี้มากตัวใด
โอ้ยอย่าว่าแนวนั้นถ้าสิเว้าแนวนั้นก็มักหมดนี่แหละเอาเพิ่นว่า
<laughs> เอาแม่น
เฮาลองตัวช็อกโกแลตกันบ่เพราะว่า
ได้
เนาะ
อืม
เอาช็อกโกแลตกันเนาะโอเคลอง
จัดการก่อน
จะเป็นประมาณนี้
อ่า
ของเจ้าของข้อยโอเค
โอ้ขอบใจ คือว่าจะบ่ให้ละ
กินน้ำกันโอเคเนาะลองซูมมึงตัวนี้จะแบบทางในโอ้ทางในเพิ่นจะเป็นแบบสมพอว่าเป็นแบบไส้แตกเพราะว่าย้อนว่าเพิ่นใส่ทางในให้มันเป็นแบบหลายๆหน้าหลายๆไส้
<laughs> หลายๆอย่างปนกันเนาะ
โอเคเป็นแบบนี้เนาะ
โอเค
อ่ะลองมาซิมเบิ่ง
อืม ถ้าจื่อบ่ผิดนี่ตอนเขาสั่งเขาจะมีสลีเนาะ
แม่น เพิ่นจะมีอันน่ะ
มะพร้าวแม่นบ่
list ของไส้เนาะให้เราเลือกเนาะ อันนี้แม่นเราก็เลือกแบบโดยประมาณ
ในแบบที่ก็บ่เคยเลือกเนาะลองเลือกเบิ่ง
จะมีมะพร้าว
มะพร้าวสลี
สาลีแล้วก็ฝอยทอง
อืมแล้วก็
อืม
ลูกเกดป่ะเออช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลตว่าผิด
แม่น ช็อกโกแลตแม่นอันหน้ามันเลย
แม่มาเลย
เป็นจั่งใดรสชาติโอเคบ่
อืม บ่หวานหลายเด้บ่หวานหลาย
บ่หวานหลายแม่นข้าวไส้ของเพิ่นมันแบบพอดีเลย บ่หวานหลาย โอเคเนาะสำหรับไส้ตัวนี้ก็ ถือว่าผ่านเนาะสำหรับเราแต่ก็ มันเป็นนำเราแบบกินเย็นบ่เพราะว่ามันยังบ่ร้อนๆมันก็เลยแบบบ่อันนั้นปานใด
แม่น
ถ้าว่ากินตอนร้อนๆคือสิแซ่บกว่านี้หั้นนะ
นะเนื่องจากเวลาโดนเวลาเราสั่งเนาะ
เนื่องจากเวลาเราสั่งโดนแล้ว
การเดินทางแม่น แต่ว่าเป็นวาฟเฟิลที่บ่ค่อนเป็นเนื้อค่อนข้างที่จะบ่
บ่นุ่มหลายเกินไป
แล้วก็บ่แข็งหลายบ่แห้งหลาย
ที่ว่าจั่งใด มัน มัน
ก็กินได้อยู่ก็ยังมีความชุ่มของ
แม่น กินได้อยู่ แม่
ก็ยังมีความเนื้อมันก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่หน่อยหนึ่งหั้นนะ
นๆๆ อืม ถือว่าผ่านตัวนี้เนาะให้จักคะแนนก่อน
3.5 ซะ
<laughs> ข้อยรู้สึกว่าแป้งมันน่ะมันควรได้แบบนุ่มกว่านี้นะ
เนื่องจาก แม่นๆๆเห็นดีเลย
เพราะว่าแป้งมันอยาก
เออ
เขาฮ้องหยังวะภาษาลาวบ่รู้
แบบใด
<laughs> แบบมันแบบตีไข่ขาวบ่ละเอียดคือเค้กกับแบบมันแบบ
อ๋อยังบ่ฟูคัก
เออมันยังบ่ฟูคักกันแหละเออนั่นแหละ
อ๋อยังบ่ฟูคัก
เอาละไปต่อใส่ตัวที่สองเลยบ่ตัวที่สองเลยเนาะซึ่งว่าตัวนี้เป็นอีหยังก็เละเพิ่นสั่งเป็นวานิลาเนาะ
อ่า วานิลา แม่นละ
โอเค
เดี๋ยวเรามาลองครับ
ให้กล้องเบิ่งก่อนให้กล้องเบิ่งก่อนจะเป็นแบบประมาณใด เออ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองซิมโอ้ ตัวนี้เป็นปูอัดน้ำทุกคน มันมีหยังเกาะ
มีปูอัดมี
อ๋อ
มียอแล้วก็มี
ตัวนี้เลยทุกคน เบิ่งเห็นบ่อ่ะ
โอเค
ให้ตัวหลายนี่เนี่ย
โอ้ขอบใจขอบใจ
เออ
เดี๋ยวเราสิลองมาลองกินตัวนี้เป็นจะเป็นไส้เค็มเนาะ
อืม แม่นรู้สึกแบบว่า
แต่ว่ากลิ่นเป็นกลิ่นวานิลา
อ่าแต่รู้สึกคือเป็นคือเครปเลยเนาะเครปตามท้องตลาดที่เราซื้อกินหั้นนะหลวงอะนะ
โอเค คือเครปอารมณ์คือเครปเลย แม่นเด้
เออหอมเลย
อารมณ์กลิ่นแบบนั้นเลยอืม
กินแบบเครปใส่เค็มนี่นะเนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าแฮมมันจีอันนั้นบ่สิสุกดีบ่เดี๋ยวลองมันก่อน
ข้างในก็ อืมแม่นๆลองเบิ่งแฮม
เดี๋ยวเรามาลองกินนำกัน
มีเผือกนำก็นี่ อ่า
ลองเบิ่ง
โอ้กลิ่นหอมหอมลอง
อืม เข้ากันบ่
รู้สึกแป้งตัวนี้อยากแข็งนะ
แค่นคอนโตนั่นเนาะ
แข็งก่อนตัวช็อกโกแลตนะ
อืมร้านเดียวกันบ่
แล้วรู้สึก <laughs> ร้านเดียวกัน แต่รู้สึกว่าแป้งตัวนี้อยากแข็งก่อนนั่นตัวอังกฤษตัวช็อกโกแลตแต่ว่าเนื่องจากว่าไส้มันหลายหลายได้บ่มันเป็นน้ำแฮมได้บ่มันเป็นน้ำใส่ข้างในแด่
น่าจะแม่นตัวนี้ต้องได้มีโอกาสก็อยากไปลองไป
อืม
รุมกับเจ้าของร้านเพิ่นเบิ่งเนาะ
<laughs> อย่าเว้าแนวนั้น
<laughs> หยอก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 เฮ้ยเราก็ได้เดี๋ยวสั่งมากิน
<laughs> โอเคโอเคอันนี้เรามารีวิวให้หมู่เบิ่งเนาะแล้วแบบแนะนำให้หมู่ผู้ที่แบบจะลองไปซิมเป็นหยังซี้นะเออเบื้องต้นว่าซั่นซะเราก็เป็นผู้ซิมแต่ว่าแน่นอนความมักของแต่ละคนมันบ่คือกันฉะนั้นแล้วก็อยากให้หมู่คู่หลังจากที่เบิ่งเราแล้วก็
โอเคโอเค โอเครีวิวมาเบิ่งอืม อ่า
ไปลองซิมเบิ่งเนาะ
เลย
เทื่อแบบบ่แซ่บสำหรับเราจะแซ่บสำหรับคนอื่นซี้นะหรืออาจบ่แซ่บสำหรับคนอื่นแต่แซ่บสำหรับเราซี้นะเราก็บ่รู้
มาละ แม่
เอาลอง
แต่ว่า
ก็โอเคเนาะ
คือเขาว่าแหละเนาะ อยากค่อนข้างที่จะแค่นิดนึง
เออ
เขาต้องถ้าผู้ใดกินแนะนำให้อัน
เนื้อแป้งเพิ่นอยากแข็งนิดนึง
มีน้ำนิดนึงซะแล้วกันแค้นกันแค้น
โอ้ แม่นแม่นแม่นข้าไผสิสั่งกินแนะนำเด้อถือน้ำไปนำ
<laughs> แต่บางคนก็มากินวาฟเฟิลที่ แป้งแข็งๆหน่อยนี้ก็มีเนาะแล้วแต่ความมัก
เอออืมๆแล้วแต่แล้วแต่
ของคนแต่ละคน
โอเค ตัวนี้ให้จักคะแนนดี
แต่ กุ๊กกี้ให้จากคะแนนล่ะ จากห้าเต็มห้าให้เท่าไหร่
ตัวนี้ว่ะ เต็มห้าว่ะ ให้3ซะ บ่ได้แต่ว่าใส่เพิ่นก็แซ่บอยู่ได้อ่ะเพิ่มอีก
อืม
0.5 เป็น 3.5 เนาะ <laughs> หลายใจขนาดเลยโอเคให้ 3.5 เด้อสำหรับตัวนี้สำหรับกี้เด้อให้ 3.5
อืม
แต่รสชาติเพิ่นโอเคแล้ว รสชาติของไส้อะนะมันโอเคแล้วขาดแต่แบบเนื้อแป้งมัน
เนาะอยากแข็งๆนิดนึง
แม่นแม่น แม่น
ถ้าหากเพิ่นปรับถ้าหากว่าอันสำหรับเราเนาะบ่ค่อยมักกินแค้นก็เลยว่า
อืม อืม
แต่คันผู้ใดที่มักกินแบบนี้ก็ถือว่าโอเคไป
แม่น แม่นแต่ว่าแนะนำว่าควรมีน้ำดื่มนำ
แม่นควรมีน้ำดื่มนำ
โอเค โอเคเราไปลองซิมใส่ตัวที่สามกันเลยบ่
โอเคแม่น
เนาะไปโอเค โห
ตัวนี้แม่นเขาเอิ้นหยังเกาะใบเตย
ตัวนี้ใบเตย
ครีมว่ะ
บิฟฟี <laughs> บ่แม่นบ่แม่นวิปครีม
เออวิปครีมเนาะโอเค
วิปครีมหยังเกาะฝอยทองเออใบเตยวิปครีมฝอยทองอ๋อ
ไฟทอง อ๋อ
คือแฮมเบอร์เกอร์ขนาดเลยสุดยอด
แม่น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  โอเค
สุดยอดเลยเฮ็ดจังได๋นี่เนี่ยเอายกให้เพิ่นคนเดียวได้บ่
อ๋อ
<laughs> โอเคมาซีมเนาะใส่ตัวที่สาม
อ่ะลองซีมนำกัน
เป็นใบเตยบัฟเฟิลฝอยทองเนาะโอเคเนาะลองเนาะ
โอเคแม่นแม่น อ่ะ
หารให้ครึ่งๆกันเด้อนี่เด้อ
ครึ่งๆเลยว่ะ
เออครึ่งๆอ่ะ
โอ้ตุ้ยแท้บัดนี้นะขอบใจขอบใจ
ให้เลย
ขอบใจ
อืม อืมกลิ่นหอม
อืมหอม
จะหอมใบเตยกับวิปครีมเลยเนาะโดดมาเลย
แม่น
ลองเบิ่ง
อืม เดี๋ยวลองกินกัน
ฮานาดูเซ มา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 คอมไบกันเลยตึ้ง
อ่ะซนๆๆเออ กำไปอะบ่แม่น
เออเอาไว้คอมไบคอมไบเอ้ยฟ้าโอเคเด้อซีมเด้อ อืม
<laughs> อืม ส่วนตัวเนาะ บ่มักหวานปานใด
อืม
ก็เลยว่าสำหรับผู้ใดที่มักกินหวานน่าจะโอเค
อืม
อ่า แต่สำห
หวานเกินไปมั้ย
รับเล่จะรู้สึกว่ามันจะหวานเกินไปแต่
อืม
มันก็ยังมีความมันเนาะที่เข้ากับ
อืม
เป็นวิปครีมที่ว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคหั้นนะ
อืม
เนาะสำหรับเล่เองที่บ่มักหวาน กี้เด้
อืม
อืม
สำหรับตัวนี้เนาะจะให้ความรู้สึกแบบคือเรากินเค้กเลยแม่นบ่
แม่น
กินเค้กแบบเค้กใบเตยแม่นหยังซี้นะที่ว่าใส่วิปครีมมันหยังหลายๆนะคือเลยตัวนี้ให้ feeling แบบเราคือเรากำลังกินเค้กเลย
อืมกินเค้ก
แม่น รสชาติเด้อ กะ หวานอยู่แต่ก็บ่หวานโดดเกินไป แต่ว่าอยากติดแต่แป้งนี่แหละมันอยากแข็งเนาะ
แม่น
อยากแข็งเกินไป
อืม
อืม โดยรวมก็ ใช้ได้ใช้ได้มันก็บ่ถึงกับขั้นแบบร้องไห้หยังหลายขนาดนั้น
โอเคใช้ได้ โอเค
มันก็แซ่บอยู่แต่แบบแค่แบบว่าแป้งมันอยากแข็งนิดนึง
แม่นแค่นั้น
แนะนำแต่ว่าถ้ากินแล้วต้องมีน้ำไว้ข้างๆเพื่อแบบว่าลองเนาะแต่ว่า
อืม
อืม
แม่น
โอเคตัวนี้ให้
ให้3สำหรับเล่บ่มักกินหวาน
อืมโอเค
โอเคแต่ถ้าผู้ใดที่มักกินหวานอาจจะให้5ก็ได้
เออเออเออ
แม่นเนาะแต่ปุกกี้เด้ให้เท่าใด
ให้3.5คือเก่า หักเดียวใจเดียวเลข3.5 บ่แม่นโอเคอ่ะตัวนี้เนาะ
อันนี้เรารีวิวตามความจริงเนาะ
รีวิวตามความจริงเฮาบ่มี
โอเค
no sponsor ใดๆทั้งสิ้นเฮาแบบว่าภูมิใจอยากเสนอให้ผู้เบิ่งเฮาเนาะได้แบบว่าเบิ่งแบบว่าการแนะนำของเฮาว่าซั่นซะก่อนที่จะไปกินอยู่ร้านมันเป็นทำนองใดสินะให้ database
โอเคแม่น แม่น แต่ แม่นแต่เรื่องอาหารนี่มันก็แล้วแต่ความมักเนาะ
แล้วแต่ส่วนบุคคล
ของรสชาติของแต่ละคนเนาะเราก็บ่สามารถห้ามได้แต่สำหรับเราอันนี้
แม่น แม่น สำหรับเฮา
ส่วนตัว เนาะ
โดยส่วนตัว
ถ้าผู้ใดที่ว่าอยากมาลองก็มาลองชิมก็สามารถสั่งได้เนาะ
แท้ แม่นๆสำหรับใครที่อยากมาลองนะเดี๋ยวจะอันน่ะแพ็กลิงก์ไว้เนาะ
ข้อมูลเนาะข้อมูลของร้านต่างๆไป
ข้อมูลต่างๆไว้อยู่ใต้โพสต์ตัวนี้เนาะใต้คลิปตัวนี้โอเคสำหรับมื้อนี้
โอเคเนาะ ก็ขอไปก่อนนะแต่ว่าก่อนจะไปเราต้องกินให้หมดเด้
แม่นเอา
<laughs> โอเค
คิดดิ
กิน
โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้เฮากลับมาในโจทย์กินไส้แตกโอเคซึ่งว่าเป้าหมายของเฮามื้อนี้มันมีอยู่5ร้านเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดมาได้ 3ร้านก็คือร้านซาลาเปาไส้แตกร้านเครปไส้แตกแล้วก็ร้านวาฟเฟิลไส้แตกเนาะขาดอีกไป2ร้านนั่นก็คือปังปิ้งไส้แตกแล้วก็โรตีไส้แตกซึ่งว่าร้านเพิ่นปิดเนาะเฮาก็เลยบ่สามารถไปได้
แม่น แตกนั่นล่ะ แม่น อาหาร อ่า แม่น แม่น โรตี แม่น แม่น
โชคร้ายไป
ถือว่าเราบ่สามารถเฮ็ดตามโจทย์เราได้
แม่นถือว่าเฮาบ่สามารถภารกิจนี้ก็ถือว่ายังบ่สำเร็จ
อ่า เต็ม 100%
เต็ม 100% แม่นแต่ว่าเฮาจะเฮ็ดเป็นภาค2เอาเนาะ
โอเค
โยนไปเป็นแบบสืบต่อจากคลิปตัวนี้ไปเป็นคลิปภาค2 ให้ฝากให้ผู้ติดตามเนาะติดตามเฮาผ่าน
แม่น อย่าลืม ติดตามพวกเรา
แม่นแม่นผ่านช่องทาง
เนาะ
YouTube
YouTube อย่าลืม
อย่าลืมกด share and Subscribe ให้เฮาเด้อและสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดก็คืออย่าลืมคอมเมนต์มาหาเฮาแน่ว่าเฮาเฮ็ดคลิปเป็นแนวใดมีบ่อนใดที่เฮาควรปรับปรุงบ่หรือว่ามีร้านใดที่แบบว่าอยากแชร์ให้เฮาไปลองซีมลองแบบว่าเนาะ
อ่า ใช่ แม่น แม่นแล้ว เจ้า ให้เราไปลองชิม
ติชมบ่สินะ
หรือให้เราเป็นหนูทดลองไปก็ได้
ให้เฮาไป เอาแบบนั้นเนาะ
ว่ามันจะแซ่บหรือจั่งใดก็ได้หั้นนะ
แม่นแนะนำกันเข้ามาได้เนาะแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนบทเรียนกันโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอคำว่าบ๊ายบาย
สามารถ บ๊ายบาย